ครับ วันนี้เรามา รีวิว หนึ่งสองห้า เป็น ไมค์ดิจิตอลตัวนี้ออกไหมครับ หน้าไมค์ยังใช้ได้ใช่ไหม ชุดหน้าเป็น stage หก ด้านในเบาะมีเป็นปั๊ม Brembo อยู่นะครับนะปั๊ม Brembo ก็คือเป็นปั๊มที่ใส่ดิสหลัง ก็โอเคครับ กราบสวัสดีพี่น้องป่องปายทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง จังนะครับ วันนี้เรามา รีวิว หนึ่งสองห้านะครับตอนนี้เป็นหนึ่งสองห้าอะไร เดี๋ยวมาใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นหนึ่งสองห้าอะไรครับตัวนี้
หนึ่งศูนย์ห้า เอส ครับ
อ๋อหนึ่งสองห้า เอส หัวเถิก ตัวนี้เป็นหัวเถิกนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งสองห้าหัวเถิกนะครับ <laughs> หน้าไม่จะสั่นๆหน่อยมา มาด้านบนเลยนะครับตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะปลอกแฮนด์ ตัวนี้กี่บาทครับตากล้อง คันนี้เป็นรถตากล้องนะครับอ๋อตัวนี้เป็น ปลอกแฮนด์ของ อาร์ ซี บี นะครับมาดูมาดูมาดู โลโก้หน่อยโลโก้ อาร์ ซี บี หน่อย อ่าตากล้องฝึกหัดนะครับตากล้องฝึกหัด นี่ตัวนี้เป็น อาร์ ซี บี ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับประมาณหลักร้อยร้อยร้อยกว่าบาทนะครับนะ แล้วก็ ต่อไปนะครับเอามาชุดบนเลย เป็น ไมค์ดิจิตอลตัวนี้ออกไหมครับ หน้าไมค์ยังใช้ได้ใช่ไหม นี่ ไฟยังออกนะครับไฟยังออก ตอนขับนี่ไมค์วิ่งไหม หรือว่าไม่ได้ใส่สายไมค์
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่นะครับตัวนี้เป็น ไมค์ดิจิตอลนะครับราคา หนึ่งพันสามร้อย ครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ มามาชุดหน้าเลยนะครับนะนี่ ชุดหน้าเป็น stage หก งานเท่าไหร่ครับงาน สิบ เอ ใช่ไหมตอนนี้ซื้อมาราคา
แปดร้อยห้าสิบ
ฮะ
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้พร้อมแกนไหม หรือว่าใส่แกนเดิมอ๋อตัวนี้น่าใส่แกนเดิมนะครับ
ไม่
แล้วก็เป็นปั๊ม ปั๊มแบมโบ้นะครับนะ ตัวนี้
โอ้โหหลุดมาจาก Free Fire ได้ไงครับ
รถฟีฟ่า ตัวนี้เป็นปั๊มแบมโบ้นะครับนี่เป็นปั๊มเมาส์งานสิบ
เอาลืมกด
เอ นะครับราคา พันกว่าบาทใช่ไหมประมาณพันกว่าบาทนะครับเป็นของแบมโบ้นะครับ
ครับผม
สายถักก็เป็นสายเดิมนะครับ ต่อไปเป็น จาน จานหน้าหรือดิสหน้านะครับ ตัวนี้ราคา สองร้อยนะครับตัวนี้เป็นราคาสองร้อยนะ ต่อไปนะครับเป็น เราไปเร็วๆเลยนะครับต่อไปเป็น ขอบล้อนะครับเป็นขอบล้อของ เดวิลนะครับนี่เป็นของเดวิลนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเดวิล คลัชมือเป็นชุดคลัตช์มือนะครับ ตัวนี้ทำมาเท่าไหร่ครับ ของหนึ่งสองห้าเนี่ยเท่าไหร่ฟ้า ฟ้ามันเท่าไหร่
หกร้อย
อ๋อ ตัวนี้เป็นนี่นะครับมามาดูนี่นะครับ
มาความแข็ง
นี่ ตัวนี้เป็นฝาคลัตช์แล้วก็ เอ่อก้อนคลัตช์ใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้ประมาณ <laughs> โอ้โหกล่อง ตัวนี้ประมาณ หกร้อยใช่ไหม อ๋อรวมแบบค่าช่างค่าอะไรเป็นพันกว่าบาทนะครับนะเป็นคลัตช์มือ ครับ กันสะบัด
ล็อกเล็ก
ของโอลินนะครับ <laughs> บัดโอลินปรับได้นะครับเนี่ยปรับได้ปรับได้ ตัวนี้กันสะบัดตัวนี้นะครับ ราคาประมาณ เอ่อ แปดร้อยครับ แปดร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น คาบูใช่ไหม เป็นคาบูเอ็นโปนะครับอันนี้แบบ ไปหั่นออกมาเองหรือมันหั่นอยู่แล้วครับ
หั่นออกมาเองครับ
อ๋อตัวนี้หั่นออกมาเองนะครับ
ซื้อที่เปลี่ยนมาใส่ครับ
อ๋อ อันนี้ประมาณกี่บาทครับ
หกร้อยกว่าๆครับ
เออมึงพูดตั้งแต่แรกก็จบแล้วคุณดีด <laughs> มึงพูดใส่กล้องตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ต่อไปนี่คืออะไรครับคุณดีด นี่คืออะไรเนี่ย
เบรกบลูทูธ
โอ้ยอันนี้เป็นที่ระบายความร้อนนะครับ
ครับผม
อันนี้ไม่รู้เป็นสายมันลงไปยังไงครับ พักเท้าหลังเจาะนะครับ
มาคว้าจอ
อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
หกร้อยกว่าๆครับ
อ๋ออันนี้หกร้อยกว่าบาทนะครับนะ
คู่หนึ่ง
พักเท้าหลังเป็นเป็นคู่นะครับ
ตัวเท่าไหร่ได้ลักษณะแบบเก่าๆไหม
ต่อไปนะครับเป็นโช้ค วาย เอส เอส ใช่ไหมตัวนี้เป็นตัวก๊อป นะ ตัวนี้ประมาณสักเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับ
โอ้ยเขาเสียหายเลยตัวกบมาสัก
ตัวนี้ โอ้โหมึงได้เกินยังไม่มีนี่ตัวนี้ประมาณสักเจ็ดร้อยนะครับนะแล้วก็ข้อโหลด ข้อโหลดของอะไรเนี่ยเข้ามาดูดิ เออเข้าใกล้ๆเลย ข้อโหลดของอะไรไม่รู้นะครับนะตัวนี้ประมาณสักร้อยยี่สิบหรือ
ไปต่อรถกูบ่
ถึงสองร้อย นะนั่นแหละ ต่อไปนะครับเป็นท่อ
ได้ลุง
โอโอ ท่อโอ ท่อโอราชบุรีนะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวนี้ ใบนี้
พันกว่าๆครับ
พันพันกว่าบาทนะครับนะ
แล้วก็เดินคอใหม่
อ๋อเดินคอใหม่ครับเดินคอใหม่ ตัวนี้เดินคอใหม่ด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็น ดิสหลังใช่ไหม ดิสหลังอันนี้แปลงมากี่บาทครับ ประมาณ
พันกว่าๆครับ
ประมาณพันกว่าพันกว่าบาทนะครับ ปั๊มอยู่ใต้เบาะนะครับนะรอชมครับรอชม ต้องชมให้จบครับ นี่ <laughs> อาร์มนะครับ อาร์มยืด กี่นิ้ว
สองนิ้ว
อาร์มยืดสองนิ้วนะครับ เป็นของหนุ่ยเลสซิ่งโปรเจกต์นะครับนะนี่ เป็นของหนุ่ยนะครับ ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
พันกว่าๆครับ
อ๋อพันพันกว่าบาทนะครับ เป็นอาร์มไข่
ครับผม
ใช่อาร์มอาร์มทรงไข่นะครับ ต่อไปเป็น โซ่
ลงทุนเอามือ
โซ่เขียวนะครับ เป็นของอะไรเนี่ย อาร์ เค หรือเปล่า
ใช่
นะประมาณนั้นครับ ตัวนี้ประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ย โซ่เนี่ยประมาณเท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาท
อืมสองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็มาต่อที่สเตอร์ เป็นสามสิบ นี่สเตอร์สามสิบฟันนะครับนะ นั่นแหละ แล้วก็สเตอร์หน้า เท่าไหร่ครับ
สิบสี่
สิบสี่นะครับสิบสี่สามสิบนะครับ เอ่อขาตั้ง นะครับ เป็น สีม่วงขาตั้งม่วงนะครับ อันนี้ซื้อมากี่บาทครับเนี่ย
ร้อยกว่ากว่าครับ
ร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็เป็น คันเกียร์ เขาเรียกอะไรฮะ คันเกียร์เลด หรือเปล่า คันคันเกียร์เลดนะครับนะ อันนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่าๆนี่ครับ
<laughs> ร้อยกว่ากว่ามันร้อยกว่ากว่านะครับร้อยกว่ากว่าแล้วก็เป็น
ไม่แพงครับไม่แพง
อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ฝาอัน ฝาเครื่อง
ฝาครอบเครื่อง
เออฝาครอบเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นอะไร ไดสีเอ้ย <laughs> ไดสี มันเป็นอย่างยิงทราย มันคืออย่างนี่แหละก็เป็นสีตามนี้ครับ ประมาณหลักร้อยแหละไม่ถึงหลักพันหรอกนะครับแล้วก็เป็นที่อุดเครื่องเป็นของไทเท นะนั่นแหละ เบาะนะครับเป็นเบาะเทพ สาครนะครับ มันเปิดเบาะแนวแดงใส่กุญแจบ่นิ้วจิ้ม อืมนี่ ข้างในมี ไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ประมาณสัก นี่ครับ ด้านในเบาะมีเป็นปั๊ม แบมโบอยู่นะครับนะปั๊มแบมโบ ก็คือเป็นปั๊มที่ใส่ดิสหลัง นั่นแหละครับ หมดยัง สเต็ปเครื่อง มา เจ้าของรถสเต็ปเครื่อง
ครับผม
เท่าไหร่ครับ ต้อง
ห้าสิบหก
อ๋อห้าหก
ชักสามครับ
เอ้ยห้าหกชักสามนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับนอกจากห้าหกเนี่ย
หมกปะเกนครับหมกปะเกน
อืมหมกหมกไปเกณฑ์สักหน่อยนะครับอ่ะเอาเสียง ท่อให้ฟังหน่อยนะครับท่อโอลาบุรี ครับเออ อืม จัดหน่อยฮะ พอแล้วพอแล้วมือ พอแล้วฮะพอแล้วพอแล้ว นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ดิดมากๆนะครับที่เอารถงามๆมาให้ชมนะครับ ครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ